หรือเปิดเลย
กระตุกแล้วครับหนึ่งไม้
โอ้หลุดไปเลย
ฮะ
หลุดซ้ำ
เอาหลุด
มันคลาย
หลุด
ดวงไม่ดี
หลุดเดียว
ทำตามบ่ลง
ข้าวเหนียววะ อืม
ข้าวเหนียวแม่
แสดงว่านั่นแหละมันเริ่มชิดแล้วนะ
เหนียวใช้มันจะค่อยกินดี
สงสัยปลาคอเนี่ย
ไปเลาะๆฟังแล้วปลาคอมันอยู่เลาะๆฟัง
ปลาคอนี้หลุดแล้ว
เรียกนะกับบักนั่นดึกเอาดึกเอาข้อเดียวไหม